สำหรับชาวราศีกันย์นะครับอ้าวทำบุญง่ายๆนะครับในเดือนธันวาหกเจ็ดนี้นะทำอะไรดีนะเรามาดูกันนะครับอ่ะเขาบอกว่าเรื่องแรกเนี่ยคุณอาจจะปันเศษเหรียญนะเงินที่เหลือจากขึ้นรถเมล์นะขึ้นจากรถแท็กซี่นะครับนะเอาไปหยอดตู้นะครับตู้ทำบุญนะครับนะในห้างนะในเซเว่นในแมคโดนัลล์นะได้ทั้งนั้นนะครับคนบอกเซเว่นมีเหรออาจารย์บางสาขานะครับตู้บริจาคอะเนาะสำหรับนะพวกเศษเหรียญนะครับอ่ะถัดมาเขาพูดถึงอะไรในเรื่องของทุนการศึกษาบางคนเห็นไหมเออเอาเหรียญที่เหลือนู่นนี่นั่นสนับสนุนทุนการศึกษานะคนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะหรือว่าอาจจะบวชพระบวชเณรนะสนับสนุนบางคนมีเงินเยอะแยะมากมายก็จัดไปในเรื่องของบวชพระบวชเณรหรือแม้แต่ ในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนเครื่องคุงเครื่องเขียนนี่ก็ได้อยู่นะครับ สุดท้ายท้ายสุดกับชาวราศีกันย์เนาะก็พูดถึงในเรื่องของคนแก่คนชราอาจจะเป็นพวกบ้านพักคนชรานะหรือว่าแม้แต่เขาเรียกว่าคน ที่ขาดโอกาสอะไรเงี้ยนะขอทุนขอทานนะครับก็บางคนเนี่ยก็จริงบางคนเนี่ยก็ปลอมนะครับก็ต้องดูกันให้ดีๆนะครับบางคนเนี่ยขอทานเนี่ยก็รวยอยู่เหมือนกันนะแต่เรามองแล้วเออไอคนนี้นี่อาจจะเป็นขอทานเด็กก็ได้นะหรือว่าคนที่ ขาดแคลนนะครับเราช่วยได้ก็ช่วยนะครับหรืออาจจะ เลยเถิดไปในเรื่องของสภากาชาดก็ได้นะเออเขาจะไปจัดสรรปันส่วนเงินของเรายังไงก็สุดแล้วแต่นะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับชาวราศีกันย์นะครับทำบุญธันวา